안녕하세요 พบกับ channel จันเฮียวแคสเกมทุกวันนะคะ และวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะ เราจะให้ทุกคนเลือกรูปภาพโปรไฟล์ช่อง ว่าจะเอารูปภาพไหน ปกติเห็นเราเล่นไอเดนใช่ไหม เล่นไอเดนใช่ไหม เอารูปไหนในไอเดน รูปนี้ไหม รูปนี้ก็สวยเหมือนกันนะ รูปนี้ก็ใช้ได้ ถ้าอยากจะให้เอารูปไหนก็เลือกให้หน่อยนะ เป็นรูปในไอเดนนะ รูป Identity V ใครชอบรูปไหนใน Identity V ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ยกเว้นอันนี้นะ อันนี้ไม่เอา อันนี้อันนี้ อันนี้เขาสำหรับพวกนักคอสมากกว่า สำหรับช่องนักคอสอันนี้สำหรับช่องเขาเล่นเกม เป็นอย่างนี้มากกว่า ฮันตัวใหม่ เล่นได้เลยนะ เล่น เล่นที่แบบไม่ต้องไป สุ่มห้องเล่น เล่นแบบไม่ต้องไปสุ่มห้องเล่น เล่นแบบ เล่นแบบไหน แบบ เฮ้ย มันโคตรดีเลยอะฮันตัวนี้แบบไม่ต้องจับเสือนั่งกับเก้าอี้อะ ขอขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปตอน เที่ยงเนาะ พอดีลืม ลืม ลืม ลืมอัดคลิป ลืมอัดคลิป เกม ลืมอัดคลิปจริงๆเลยแบบลืมสนิท ลืมแบบลืม ไม่รู้จะไม่รู้แบบลืมยังไงแบบลืมสนิทแบบยืนลืมไปเลยอะ วันนี้วันเสาร์เดี๋ยวน่าจะอัดคลิป นะ เดี๋ยวจันทร์ถึงศุกร์อะขออัดคลิปประมาณ ฮะ ฮะอะไรมีสิ่งปกติผิดปกติไม่มีปกตินะ วันจันทร์ถึงศุกร์น่าจะอัดคลิปประมาณ ตอนเที่ยงนั่นแหละ จันทร์ ได้ อัดคลิปประมาณตอนเที่ยงดีกว่า เพราะว่าเราอัดคลิปตอนวันวันที่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ วันอาทิตย์จะอัดเร็วหน่อย เพราะว่าวันอาทิตย์อะ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์จะอัดเร็วหน่อย วันอาทิตย์จะอัดเร็วหน่อย ซึ่งวันอาทิตย์พ่อพ่อ ของ สตรีมเมอร์ไม่ได้ไปทำงาน จะได้อัดเร็วหน่อย อาทิตย์เร็วหน่อย ไม่มี <laughs> ไม่พอ ไม่ ไม่เหลือเลยเจ้าค่ะ ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ไม่มีจริงๆนะเจ้าค่ะ ไอ้ ไอ้เนี่ยไม่เหลือเลยนะเจ้าค่ะที่ฉันสูงทำแปลเห็นอย่างเจ้าค่ะ ถ้าเราคิดมากแล้วใช่ไหม ขออภัยด้วยนะคะ พอดีเป็นหวัดเหรอ ยังไม่หายหวัดอีกอะ ใครอยากจะเล่นด้วยก็ บี ที เอส ยี่สิบเก้า ขอ ใครที่จะเล่นด้วยก็ แอดมาได้นะ บี ที เอส ยี่สิบเก้า แอดมาเล่นกันได้นะ ตัวนี้เล่นแบบ ไม่ ไม่ ไม่ต้องให้ ไม่ต้อง ไม่ต้องจับเซอร์ไปนะแต่เก้าอี้เลย สามารถนี่ เล่นฝึก กับบอทก็ได้ว่าเราจะเอาแบบไหน เหมาะกับตัวนั้นดี เหมาะกับ ไม่ได้เรื่องแบบทำใจชอบได้เลย นี่ตัวนี้ได้แล้ว ตัวนี้สามารถ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวให้ดูเลยว่ามันสามารถเล่นยังไง ช่วย เออ ใคร ใครอยากจะเป็น ใครอยากจะให้เป็นรูปโปร ซ่องก็ รูปโปรไฟล์ซ่อง ก็ บอกได้นะ เอารูปเกม ไอเดนฟรีไฟสปีดดิฟเราบอก หรือเป็นการ์ตูนก็ได้ ไอตัวนี้ก็สามมัน อย่างเงี้ย อุ้ย แรงจริง แรงจริง แรงอะไร แรงอะไร แรงจริง อ้ว แรงจริงนะ อันนี้ไม่ไม่สามารถจับนั่งได้ ฮันตัวใหม่นี่ก็หดขึ้น จะหดไปไหนวะเนี่ยหด พา พาป๋าเล่นไอ้นี้ก่อน เดี๋ยวพาป๋าไป <laughs> เหมือนป๋าเหมือนป๋ามาเปย์สาวในผับอะ ดูดิ อืม มีใครให้ป๋าเปย์ไหมป๋าต้องการ เปย์ มีใครให้มีใครอยากให้ป๋าเปย์ไหมป๋าต้องการเปย์ทุกคนบนป๋า ถ้าเป็นเพลงก็ป๋าป๋าค่ะ ร้องได้แค่เนี้ยถ้าร้องเยอะกว่านี้เดี๋ยวดูลิขสิทธิ์ อันนั้นข่อยแห้งแห้งไป โอ้หวัดดีแม่สาวน้อย ดูลองดูดิว่าถ้าฮันตัวนี้กระโดดแล้วเป็นไง ว้าว ว้าว <coughs> โอ้ทรงผมเหมือนใน ไอ การ์ตูน เรื่องหนึ่งอะที่ดูอยู่อะที่ดูแบบ นานแล้วนะแบบเรื่องเนี้ยจำได้เลย ทรงเนี้ยเหมือนการ์ตูนเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งอะเหมือนมากอะจำตัวละครไม่ได้อะในเรื่องอะ ตัวละครในเรื่องอะมันจะทำทรงผมทรงนี้เลยแบบ ทำทำไมวะทรงผมแบบนี้ทำทรงผมอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเธอเลย <coughs> ปลาใส่แว่น <coughs> อันนี้น่าจะไม่มีนะ โอเค โอเคไม่มีน่าจะทางนี้มากกว่า ทางนี้ก็ไม่มีไปอยู่ทางไหนกันเนี่ย ถ้าเป็นตัวอื่นมันก็สามารถไอ้นี่ได้นี่ ตัวนี้เปล่า ไม่มีไปอยู่ไหน ไปอยู่ไหนกันหมดอ่ะ น่าจะฝั่งนี้มั้ย น่าจะฝั่งนี้แหละ ถ้าไม่ฝั่งนี้ก็อีกฝั่งก็ไม่มีนี่ หายไปไหนกันเนี่ย เจอแล้วมาช่าหวัดดีมาช่าหวัดดีมาช่า เหลืออีกคนนึงนักบวชหญิง โอ้ <laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยว เอ๊ะดู นี่คือล้มหมดแล้วนะ โหดเหมือนกันนะ แค่มาดูแค่นี้คร่าวๆก่อนนะ ยังไม่ยังไม่สอนเล่นตัวนี้นะจ๊ะ แค่ให้มาดูคร่าวๆก่อนนะ ว่าตัวนี้เขาเล่นยังไง ไปแล้วล่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะ บาย